กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Morning Moon Village ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ RoNeoGP นะครับ และวันนี้เราจะมาอัปเดตผลผลิตของเกมนี้นะครับ ทั้ง สาม แปลงกันเลย มันจะมีแปลงของ แอล เค เค ครับนะครับ LKUSDT และแปลงของ LUMI นะครับ ด้วยเงินทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ ว่าจะได้กี่บาทต่อวันหรือต่อเดือนนะครับ เริ่มต้นเลยที่แปลงของมะเขือเทศนะครับ ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนว่า หนึ่งพัน บาทเราจะได้กี่เหรียญครับนะครับ ซึ่งอ้างอิงราคาล่าสุดก็คือ สี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ เครื่องคิดเลขมา หนึ่งพัน บาท หารด้วย สี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดสองสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ หนึ่งพัน บาทเราจะได้ ยี่สิบสองจุดสองสองเจ็ดหนึ่ง เหรียญครับนะครับ นี่ถ้าเกิดเราเอามาแลกสเต็มนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดสอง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  อะไรวะลืมไปแล้วเนี่ย สองสองเจ็ดหนึ่ง นี่ครับ ก็จะเป็น สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ แต่เรามี สามสิบหกจุดศูนย์ห้า ซื้อเพิ่มไหม ให้มันได้ ศูนย์จุดหก ซื้อสัก ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวเราจะทำการซื้อเพิ่มที่ ศูนย์จุดสี่ เหรียญครับนะครับ มาจะเห่าทำไมล่ะเพื่อน อ่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค เรามาต่อกันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เราจะได้สเต็มทั้งหมด สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็เอาไปลงแปลงกันเลยนะครับ สเต็ก สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ กดไปเลย รอสักครู่นะครับ เลขที่ออกก็เป็น สองจุดเก้าแปด ผลผลิตต่อวันนะครับ สองจุดเก้าแปด คูณด้วย สามสิบ ก็คือ หนึ่ง เดือน ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบเก้าจุดสี่ ผลผลิตนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปแลกเป็นลูมี่ล่ะ ก็หาร สิบ เข้าไปสิ เพราะว่า สิบ ผลผลิตเท่ากับ หนึ่ง ลูมี่ ก็จะได้เท่ากับ แปด จุดเก้าสี่ ลูมี่ต่อเดือนนะครับ แล้วราคาลูมี่ล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดสองสาม นะครับ เราก็เอา แปดจุดเก้าสี่ เนี่ยมาคูณกับ สี่จุดสองสาม ก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ดบาท จุดแปดหนึ่ง สตางค์ แล้วถ้าเกิดเป็นวันล่ะ หาร สามสิบ ก็จะได้ หนึ่งจุดสองหก บาท ต่อวันนะครับ ด้วยการลงทุน หนึ่งพัน บาทในแปลงของ แอล เค เค ครับนะครับ ต่อไปจะเป็นแปลงของ LKUSDT นะครับ เราก็ต้องมาหาก่อนว่า หนึ่งพัน บาทเราจะหาได้ กี่ ยู เอส ดี ที นะครับ มาดูราคาล่าสุดกันเลย อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดสอง นะครับ มาต้องคิดเลข หนึ่งพัน บาท หารด้วย สามสิบเจ็ดจุดแปดสอง แปดหนึ่ง ก็ได้ ก็จะได้ ยี่สิบหกจุดสี่สี่แปด เรามาเทียบค่ากันก่อนก็คือ ทดลองการซื้อสเต็ม LKUSDT นะครับ ตัวเลขเมื่อกี้ก็คือ ยี่สิบหกจุดสี่สี่แปด นะครับ ยี่สิบหกจุดสี่สี่แปด ก็จะได้สเต็มทั้งหมด สามสิบเก้าจุดสี่สองหนึ่งสี่ นะครับ อ่ะ เราก็เมมเลขนี้ไว้ แล้วเราก็เอา เลขนี้นะครับ ไปลงแปลงเลย มา สเต็ก เท่าไหร่นะ สามสิบเก้าจุด สี่สองหนึ่งสี่ รอสักครู่นะครับ เลขที่ออกก็คือ สองจุดสองหก ผลผลิตต่อวันนะครับ ด้วยการลงทุน หนึ่งพัน บาท แล้วถ้า สอง สองจุดสองหก คูณ สามสิบ ก็คือปลูกไปเลย หนึ่ง เดือน ก็จะได้ หกสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ แลกเป็นลูมี่ก็หาร สิบ เข้าไป จะได้ หกจุดเจ็ดแปด ลูมี่ ต่อเดือนนะครับ เราก็แปลงลูมี่ให้เป็นเงินบาทก็คือ คูณด้วย สี่จุดสองสาม ค่าเมื่อกี้เลย ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบแปด จุดหกเจ็ดเก้าสี่ บาทต่อเดือนนะครับ ดูทรงแล้วไม่ถึงบาทชัวร์ๆอ่ะ หาร สามสิบ ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าห้าห้าเก้าแปด บาท ต่อวันนะครับ อันนี้ก็คือ แปลงของ LKUSDT ด้วยการลงทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำการหาจำนวนของผลผลิตในแปลงของ Lumi นะครับ ด้วยการลงทุน หนึ่งพัน บาท เราจะได้กี่บาทต่อวันและต่อเดือนนะครับ อ้างอิงจาก ราคา Lumi เดิมก็คือ สี่จุดสองสาม นะครับ หนึ่งพัน บาทเราจะได้กี่ Lumi ก็เอา หนึ่งพัน หารด้วย สี่จุดสองสาม นะครับ ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบหกจุดสี่ นะครับ เราก็เอา สองร้อยสามสิบหกจุดสี่ เนี่ยมาแปลงเป็น Lumi Stem แล้วก็ โยนเข้าฟาร์มไปเลย แต่ว่า อันนี้คือ เทคสองแล้ว เพราะฉะนั้น ทั้งหมด ถูกฝากไปเรียบร้อยแล้ว และเลขที่ออกก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นี่เอง เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ต่อวันนะครับ เราจะได้ผลผลิต หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ต่อวัน ถ้า สามสิบ วันล่ะ เราจะได้ สามสิบสี่จุดสอง ผลผลิต ต่อเดือนนะครับ มาแปลงเป็น ลูมี่ก็คือหาร สิบ ก็จะได้เท่ากับ สามจุดสี่สอง ลูมี่ต่อเดือนนะครับ เราก็แปลงลูมี่ให้เป็นเงินบาท คูณด้วย สี่จุดสองสาม ค่าตอนแรกนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด สิบสี่บาทจุดสี่หก สตางค์ ต่อเดือน ด้วยการลงทุนในแปลงของ Lumi Stem นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา หาร สามสิบ ก็คือวันละเท่าไหร่ล่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปดสอง ก็คือไม่ถึงครึ่งบาทต่อวันนะด้วยการลงทุน หนึ่งพัน บาทนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดอะไรเต็มที่เลยนะครับ เราจะได้มาทำการ อัปเดตผลผลิตกันเรื่อยๆทุกเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็ ก็ก็ยังคงอดทนกันเช่นเดิมนะครับสำหรับในภาคของคริปโตช่วงนี้ไปละ ไว้เจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
True feeling. True feeling.